ของ เดิมมันเป็นฝักบัวนะฮะแบบสั้นอยู่นะครับผมเนี่ยมันเป็นแบบสั้นอยู่นะฮะ อ่าปากฝักบัวเขาจะเป็นแบบสั้นอยู่นี่เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะฮะตัว ปั๊มนะน้ำมันเครื่องแบบใบพัดให้เป็นแบบเฟืองแล้วก็เปลี่ยนตัว ฝักบัวนะฮะดูดน้ำมันเครื่องนะ แบบปากสั้นให้เป็นปากยาวซะ คุณผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการถอดตัวอะไหล่ตัวเก่าออกมาหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นตัวออยเครื่อง ตัวปั๊มน้ำมันเครื่องที่เป็นแบบใบพัดแล้วก็ตัว ฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องที่ยังเป็นฝักบัวปากสั้นอยู่นะฮะส่วนนี้ก็เป็นเซตอะไหล่ใหม่ที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปก็มีตัวออยเครื่องตัวใหม่นะมีตัวปั๊มน้ำมันเครื่องนะที่เป็นแบบฟันเฟืองแล้วนะครับผมแล้วอันนี้ก็เป็นในส่วนของฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องที่เป็นแบบปากยาวปากยาวแล้วนะครับผม อ่ะชมตอนนี้เราได้ทำการติดตั้งตัว ฝักบัวนะดูดน้ำมันเครื่องเป็นแบบปากยาวเรียบร้อยแล้วก็ตัวปั๊มนะฮะน้ำมันเครื่องแล้วก็ติดตั้งเป็นตัวปั๊มเฟืองเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ ใต้ท้องเครื่องนี่ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะสะอาดออยเครื่องลูกใหม่เราก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม อ่า service เชิงป้องกันนะ อ่ะสวัสดีครับผู้ชมวันนี้เราอยู่กับรถยนต์ Mazda bt ห้าสิบ Pro นะ อ่าคันนี้ อ่ามาไกลจากกรุงเทพนะฮะเพื่อมาทำการ service เชิงป้องกันนะคันนี้เลขไมล์ สองแสนสอง แล้วนะครับผม อ่าวันนี้ Mazda bt ห้าสิบ Pro คันนี้ก็จะมาทำหลายรายการเลยนะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนตัววาล์วน้ำเปลี่ยนตัวน้ำมันเกียร์ manual คันนี้เป็นเป็นเกียร์ manual นะเปลี่ยนเซ็นเซอร์ ซี เค พี ซี เอ็ม พี นะฮะเปลี่ยนตัวท่ออินเตอร์บนนะจากยางให้เป็น โลหะ เจ้าของรถแจ้งว่าเคยแตกมารอบหนึ่งแล้วนะก็ไม่อยากจะแตกอีกก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นโลหะเป็นงานอลูมิเนียมควันป้องนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเชิงป้องกันเลยอ่าก็คือในส่วนของเรื่องปั๊มน้ำมันเครื่องนะฮะ วันนี้ Mazda bt ห้าสิบ Pro คันนี้เขาจะเปลี่ยนตัวปั๊มน้ำมันเครื่องเป็นแบบปั๊มเฟืองด้วยเลยนะฮะ เปลี่ยนเป็นแบบปั๊มเฟืองด้วยเลยแล้วก็เปลี่ยนตัวฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องนะฮะให้เป็นแบบปากยาวนะเพื่อการดูดน้ำมันเครื่องหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆได้เต็มที่นั่นเองก็เป็นการ service เชิงป้องกันนะป้องกันไว้ก่อนเพราะเลขไมล์คันนี้สุ่มเสี่ยงแล้วเพราะว่าเลขไมล์เยอะแล้ว สองแสนสองพัน แล้วนะฮะ ถ้ามันแตกปั๊มมันแตกขึ้นมานี่ก็เรื่องใหญ่นะมันทำให้ถึงขนาดเครื่องพังได้เลยนะเพราะฉะนั้นการ service เชิงป้องกันนะจะช่วย save รถแล้วก็ save ค่าใช้จ่ายของตัวเจ้าของรถได้มากเลยนะฮะเพราะว่ารุ่นนี้มีปัญหาเรื่องปั๊มน้ำเครื่องแตกกันประจำหลายๆท่านคงได้รับรู้ทางสื่อออนไลน์ต่างๆแล้วนะครับผมถึงปัญหารุ่นนี้เพราะฉะนั้นการป้องกันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถยนต์ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะ สองจุดสอง นะฮะ ตัวเกียร์ manual นะ วันนี้ Mazda BT ห้าสิบ Pro คันนี้ก็จะมา service หลายรายการเลย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น โลแล้วนะครับ โดยประมาณนะฮะ อ่า ก็จะมา service นะฮะหนึ่งละ service ตามรอบกับ service เชิงป้องกันด้วยนะฮะ service ตามรอบกับพวกน้ำมันเครื่อง น้ำยาหม้อน้ำ น้ำมันเกียร์ นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนวาล์วน้ำอะไรพวกนี้ เปลี่ยนเซ็นเซอร์นะฮะอ่าส่วน service เชิงป้องกันก็คือจะมาทำการเปลี่ยนตัวปั๊มน้ำมันเครื่องนะให้เป็นปั๊มเครื่องแบบเฟืองนะฮะปั๊มน้ำมันเครื่องแบบเฟืองอะไหล่โฟโมโคนะฮะเปลี่ยนเป็นแบบเฟืองของเดิมเป็นแบบใบพัดนะฮะที่มีปัญหาเรื่องใบพัดแตกนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องนะให้เป็นแบบฝักบัวแบบปากยาวนะอันนี้ก็อะไหล่แท้ศูนย์โฟโมโคเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนตัวออยนะออยเครื่องนะฮะ นะอันนี้ก็ของแท้ศูนย์อะไหล่โฟโมโคเหมือนกันนะฮะ เป็นการ service เชิงป้องกันนะป้องกันไว้ก่อนอย่าให้มันแตกอย่าให้มันพังในรถมันจะสร้างความเสียหายให้กับตัวรถ มากมายสร้างความเสียหายให้กับตัวเจ้าของรถที่ต้องมาเสียเงินนะ service นะตอนที่มันพังนะแล้วก็มีในส่วนของตัว ท่อน้ำมัน power นะตัวที่ต่อจากตัวกระปุก power เข้าปั๊ม power อ่ะมันแตกนะฮะอันนี้ก็เจอแตกบ่อยอยู่แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวท่ออินเตอร์บนนะเป็นงานอลูมิเนียมก้อนป้องนะเพราะว่า ของเดิมเจ้าของรถแจ้งว่าเคยแตกมาแล้วนะครับผมนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการ service ในการเชิงป้องกันไว้ก่อนนะป้องกันไว้ก่อนเพราะเลขไมล์พี่เขาเยอะแล้ว สองแสนสอง แล้วนะฮะในส่วนของเรื่องไอ้ปั๊มน้ำมันเครื่องนะ เรื่องของตัวออยเครื่องนะฮะถ้ามันแตกขึ้นมาก็จะสร้างความเสียหายกับ ตัวรถยนต์นะเป็นอย่างมากนะฮะเสียทั้งเวลาเสียทั้งรถรถก็ต้องพังก็ต้องมาถูกรื้อเสียทั้งเงินทั้งทองนะที่ต้องต้องมาทำการ service นั่นเองนะเพราะฉะนั้นการ service เชิงป้องกันนะเป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับ ผู้ที่ใช้รถรุ่นนี้ทั้ง Ford Ranger แล้วก็ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะฮะ อ่าอย่าปล่อยให้มันพังแล้วค่อยมาซ่อม นะหลายๆอย่างสามารถป้องกันก่อนได้นะฮะป้องกันก่อนได้เปลี่ยนก่อนที่มันจะแตกเปลี่ยนก่อนที่มันจะพังเนี่ยจะทำให้ตัวเจ้าของรถเองนะ save ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะแล้วก็รถเองก็ไม่ ไม่ช้ำที่ต้องมาถูกรื้อนะหลายๆเคสเวลามันพังมันเสียหายขึ้นมารถมันจะต้องถูกรื้อเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้รถมันช้ำด้วยนะฮะต้องมาถูกรื้ออะไรต่างๆนะฮะ ต้องมาจอดที่อู่กันเป็น อาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ยในการซ่อมในการ service นะครับผมเพราะฉะนั้น service เชิงป้องกันจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็จะมีเปลี่ยน ออยเครื่องนะปั๊มน้ำมันเครื่องฝักบัวยาวเปลี่ยนเซ็นเซอร์เปลี่ยนวาล์วน้ำเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวท่ออินเตอร์บนกับตัว ท่อ power นะ ที่มันแตกนะฮะที่ที่มันรั่วนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับงาน service Mazda BT ห้าสิบ Pro คันนี้นะครับ ฮะชมตอนนี้เราทำการเปิดตัว อ่างน้ำมันเครื่องลงมานะ เพื่อที่ทำการเปลี่ยนตัวปั๊มเฟืองกับฝักบัวยาวนะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวอ่างน้ำมันเครื่องนะครับผม อ่างน้ำมันเครื่องส่วน นี่ไง ของ เดิมมันเป็นฝักบัวนะฮะแบบสั้นอยู่นะครับผมเนี่ยมันเป็นแบบสั้นอยู่นะฮะ อ่าปากฝักบัวเขาจะเป็นแบบสั้นอยู่นี่อันนี้คือ ฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องแบบปากสั้นนะแล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของตัวปั๊มนะที่เป็นแบบใบพัดนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะฮะตัว ปั๊มนะน้ำมันเครื่องแบบใบพัดให้เป็นแบบเฟืองแล้วก็เปลี่ยนตัว ฝักบัวนะฮะดูดน้ำมันเครื่องนะ แบบปากสั้นให้เป็นปากยาวซะนะครับผมอันนี้คือสภาพด้านล่างของตัวเครื่องยนต์นะของ สองจุดสอง นะครับผม นะ ส่วนตัวอ่างน้ำมันเครื่องนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการ ล้างทำความสะอาดนะก่อนที่จะประกอบกับนะฮะเพราะว่ามันจะมีคราบน้ำมันเครื่องเก่านะ อ่าแล้วก็พวกเขม่าต่างๆเนี่ยมันจะสะสมอยู่ที่ตรง อ่างน้ำมันเครื่องนี่แหละนะฮะส่วนตัวใต้ท้องเครื่องนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะทำการฉีดล้างทำความสะอาดให้ด้วยนะก่อนที่จะ ใส่ตัวปั๊มเฟืองกับตัว ฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องแบบยาวเข้าไปด้วยนะครับผม คุณผู้ชมขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนในการฉีดล้างทำความสะอาดตรงใต้ท้องเครื่องยนต์นะฮะหลังจากที่เราถอดตัวปั๊มน้ำมันเครื่องกับฝักบัว ดูดน้ำมันเครื่องออกมาแล้วนะฮะเราก็จะทำการฉีดล้างนะทำความสะอาดก่อนนะ ขจัดคราบสกปรกขจัดคราบ น้ำมันเครื่องเก่าเขม่าเก่าๆจากน้ำมันเครื่องเนี่ยออกให้หมดก่อนนะฮะก่อนที่เราจะทำการ เปลี่ยนตัว ปั๊มนะดูดน้ำมันเครื่องแบบเฟืองเข้าไปแล้วก็ใส่ตัวฝักบัว ดูดน้ำมันเครื่องแบบยาวเข้าไปนะก็ต้องจัดการทำความสะอาดก่อนนั่นเองนะครับผม เน้นเรื่องความสะอาดนะฮะ ล้างก่อนนะล้างก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนอะไรตัวใหม่เข้าไปนะฮะต้องเน้นเรื่องความสะอาดเลยนะเพราะมันของพวกนี้มันไม่ได้ถอดได้รื้อกันบ่อยๆ นะฮะ อ่ามันมีความยุ่งยากในการถอดในการรื้อนะมันไม่ได้รื้อกันง่ายๆเพราะฉะนั้น รื้อมาแล้วถอดมาแล้วก็ต้องเน้นเรื่องความสะอาดนะ ทำให้มันสะอาดก่อนนะก่อนที่จะประกอบอะไรตัวใหม่เข้าไปนั่นเองนะครับผม ก็ถือเป็นการดีอย่างหนึ่งนะเพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซลเวลามันเผาไหม้มันก็จะมีเขม่าตกค้างไอ้เขม่าพวกนี้มันก็จะตกค้างอยู่ด้านล่างเนี่ยแหละ นะพอได้ถอดออกมาอย่างนี้มันก็จะได้ล้างความสะอาดขจัดเขม่าเก่าๆออกนะให้หมดนะไอตัวฝักบัวมันจะได้ไม่ตันนั่นเองนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนจะได้ไม่สึกหรอนะครับผม คุณผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการถอดตัวอะไหล่ตัวเก่าออกมาหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นตัวออยเครื่อง ตัวปั๊มน้ำมันเครื่องที่เป็นแบบใบพัดแล้วก็ตัว ฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องที่ยังเป็นฝักบัวปากสั้นอยู่นะฮะของเก่านี่ถอดมาหมดแล้วนี่ ไอตัว ออยเครื่องนี่ก็เริ่มไม่ดีแล้วนะข้อต่อตรงท่อน้ำนี่เริ่มผุแล้วนะครับผมส่วนนี้ก็เป็นเซตอะไหล่ใหม่ที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปก็มีตัวออยเครื่องตัวใหม่นะมีตัวปั๊มน้ำมันเครื่องนะที่เป็นแบบฟันเฟืองแล้วนะครับผมแล้วอันนี้ก็เป็นในส่วนของฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องที่เป็นแบบปากยาวปากยาวแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวอ่างน้ำมันเครื่องเองนี้เราก็เอาไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะฮะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วไม่มีคราบน้ำมันเก่าไม่มีคราบเขม่าแล้วนะฮะในส่วนของตัว ใต้ท้องนะใต้ท้องของเครื่องยนต์นี้เราก็ฉีดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะสะอาดสะอาดขาวๆแล้วนะ นะฮะอันนี้คือล้างเรียบร้อยแล้วนะฮะสะอาดสะอาดขาวๆแล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปนะเราก็จะประกอบนะชิ้นส่วนอะไรนะตัว ปั๊มน้ำมันเครื่องตัว ฝักบัวยาวนะแล้วก็ตัวประกบตัวปิดตัวอ่างน้ำมันเครื่องนะแล้วก็ประกอบตัว ในส่วนของตัว ออยน้ำมันเครื่องตัวใหม่เข้าไปนะครับผมเป็นการ service เชิงป้องกันนะป้องกันไว้ก่อนอย่าให้มันแตกอย่าให้มันพังจะดีที่สุดนะจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะของตัวเจ้าของรถ ได้ดีที่สุดแล้วรถก็ไม่ต้องช้ำที่จะต้องมารื้อในตอนที่มันพังนะครับผม อ่ะชมตอนนี้เราได้ทำการติดตั้งตัว ฝักบัวนะดูดน้ำมันเครื่องเป็นแบบปากยาวเรียบร้อยแล้วก็ตัวปั๊มนะฮะน้ำมันเครื่องแล้วก็ติดตั้งเป็นตัวปั๊มเฟืองเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ ใต้ท้องเครื่องนี่ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะสะอาดสะอาดขาวๆแล้วนะส่วนตัว ออยเครื่องลูกใหม่เราก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม อ่า service เชิงป้องกันนะมีตัวออยเครื่องนะมีฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องแบบยาวนะแล้วก็มีปั๊มน้ำมันเครื่องที่เป็นแบบปั๊มเฟืองนะครับส่วนตัว อ่างน้ำมันเครื่องนะอันนี้เราก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำอ่างน้ำมันเครื่องนี้กลับไป ปิดกลับไปประกบที่ตัว ใต้เครื่องยนต์นะครับผม เพราะว่าเราเปลี่ยนตัวฝักบัวเปลี่ยนตัวปั๊มอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะก็ ทำการปิดได้แล้วนะฮะเอาอ่างน้ำมันเครื่องไปปิดนะแล้วก็ทำการล็อกน็อตต่างๆให้แน่นได้แล้วนะครับผมแล้วก็รอให้กาวมันแห้งนะเราก็ถึงจะเติมน้ำมันเครื่องใหม่เพราะว่า ขั้นตอนเนี้ยมันจะช้าตอนที่ประกบอ่างรอให้กาวแห้งนั่นแหละนะเพราะถ้ากาวไม่แห้งรีบร้อนเติมน้ำมันเครื่องไปเนี่ย มีโอกาสที่มันจะรั่วนะเพราะฉะนั้น ต้องรอให้กาวแห้งไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงนู่นแหละครับขั้นตอนนี้จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผม นะผู้ชมหลังจากที่เราทำการปิดตัวอ่างน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วกาวแห้งเรียบร้อยเราจะมาทำการเติมน้ำมันเครื่องกันนะฮะโดยน้ำมันเครื่องที่เราใช้นะก็จะเป็นในส่วนของตัว S Oil นะ S Oil ตัว ห้า ดับเบิลยู สามสิบ สังเคราะห์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องคุณภาพสูงจากประเทศเกาหลีนะฮะช่วยในการหล่อลื่นและก็ปกป้องเครื่องยนต์ได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองนะครับผมทางร้านเราใช้น้ำมันเครื่อง S Oil นะครับผม service เชิงป้องกันนะฮะป้องกันไว้ก่อนก่อนที่มันจะพังนะฮะจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับผมคันนี้ก็มาเปลี่ยนในส่วนของเรื่องตัวปั๊มเฟืองฝักบัวยาว เปลี่ยนตัวออยน้ำมันเครื่องนะฮะงาน service เชิงป้องกัน นะฮะหลักๆที่เวลามันพังแล้วมันจะมีค่าใช้จ่ายนะในการซ่อมบำรุงที่เยอะนะเพราะนั้นเราก็ ป้องกันกันไว้ก่อนนะป้องกันกันไว้ก่อนนะก็เดี๋ยวเราเติมน้ำมันเครื่องเสร็จเราก็จะมาทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดูว่า ประสิทธิภาพของตัวปั๊มเฟืองนะในการ ดูดน้ำมันเครื่องนะขึ้นมาหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์นะมีประสิทธิภาพที่ดีหรือเปล่านะครับผม ดูดได้แรงหรือเปล่านะบวกกับตัวฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องแบบยาวที่เราใส่เข้าไปนะจะช่วยเสริมทำให้การที่จะมีการปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นมาหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆเครื่องยนต์ได้เต็มที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะฮะเดี๋ยว เราจะมาลองทำการสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับ นะคุณผู้ชมเราได้ทำการเติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะมาลองทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดูกันนะฮะสตาร์ทเครื่องยนต์ดูก็คือตอนออกกุญแจเนี่ยไฟกาน้ำมันเครื่องมันจะติดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมถ้าปั๊มดีๆมีแรงดันดีๆเนี่ยเราสตาร์ทเครื่องยนต์ติดปุ๊บกาน้ำมันเครื่องตัวนี้จะต้องดับทันทีมันจะเป็นตัวบ่งบอกถึงว่าปั๊มมีกำลังที่ดีอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดู อ่ะไฟกาน้ำมันเครื่องดับทันทีนะก็เป็นตัวบ่งบอกถึงว่าปั๊มน้ำมันเครื่องมันมีแรงดันที่ดีนั่นเองนะฮะมันก็เลยทำให้กาน้ำมันเครื่องดับถ้ามีแรงดันดีก็หมายว่ามีน้ำมันเครื่องขึ้นไปหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆเครื่องยนต์ได้เต็มที่นั่นเองคันนี้เลขไมล์สองแสนสองแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูนะด้านล่างกันว่ามีรอยรั่วซึมตรงไหนจากงานประกอบของเราหรือเปล่านะฮะเราจะทำการอ่ายกดูนะฮะยกดูนั่นเองนะครับอ่ะยกเลย อ่าก็คือเป็นการตรวจสอบตรวจเช็คนะ อ่างานประกอบของเรานะว่าอ่างน้ำมันเครื่องมีรอยรั่วซึมหรือเปล่านะหลังจากที่เราทำการเปิดออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวปั๊มน้ำมันเครื่องแบบเฟืองแล้วก็เปลี่ยนตัวฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องเป็นแบบฝักบัวยาวนะฮะก็เป็นการตรวจสอบตรวจเช็คอีกทีนึงนะฮะว่ามีรอยรั่วซึมจากงานประกอบของเราหรือเปล่านั่นเองนะครับผม
หรือใส่ท่อน้ำทิ้งมา
อ่ะตอนนี้เราทำการยกรถขึ้นมาแล้วนะฮะเราจะมาทำการตรวจสอบตรวจเช็คนะว่างานประกอบของเรามีรอยรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่านะฮะอันนี้คือด้านหน้าของอ่างนะฮะก็ แห้งนะไม่มีรอยรั่วซึมตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทติดอยู่นะ อ่าฝั่งด้านนี้ อ่าก็ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับไม่มีรอยรั่วซึมไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะอันนี้ด้านท้าย อ่าด้านท้ายของอ่างด้านท้ายของเครื่องนะก็ไม่มีรอยรั่วซึม นะอันนี้ก็ อีกฝั่งหนึ่งนะ ด้านซ้ายของเครื่องยนต์นะก็ไม่มีรอยรั่วซึมนะส่วนนี้ก็เป็นออยน้ำมันเครื่องตัวใหม่นะที่เราเปลี่ยนเข้าไป อ่า ก็ ปกตินะไม่มีรอยรั่วซึมนะจากการงานประกอบของเรานะครับผม อ่าเปิดอ่างลงมาเปลี่ยนตัว อ่าปั๊มน้ำเครื่องแบบเฟืองกับตัว ฝักบัวดูดน้ำเครื่องแบบยาวนะแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัว ออยน้ำมันเครื่องนะฮะ service เชิงป้องกันนะ service เชิงป้องกันนะฮะกับเลขไมล์ที่ สองแสนสองหมื่น กว่าโลนะฮะ อ่าป้องกันไว้ก่อนนะฮะดีที่สุดนะฮะ ดีกว่าปล่อยให้มันพังนะฮะแล้วมาเสียค่าซ่อมเยอะๆทีหลังนะฮะบางอย่างพังแล้วซ่อมได้แต่บางอย่าง ปล่อยให้พังแล้วมาซ่อมค่าใช้จ่ายมันจะเยอะมากนะโดยเฉพาะชิ้นส่วนเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะเพราะฉะนั้น service เชิงป้องกันจะดีที่สุดนะจะปลอดภัยที่สุดจะ save ค่าใช้จ่ายได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ อ่ะเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะสำหรับ Mazda BT ห้าสิบ Pro คันนี้นะที่มา service เชิงป้องกันนะเปลี่ยนตัว ออยน้ำมันเครื่องนะเปลี่ยนปั๊มน้ำเครื่องแบบเฟืองเปลี่ยนตัวฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องเป็นแบบฝักบัวยาวนะฮะป้องกันไว้ก่อนก่อนที่รถจะพังนะครับผมกับเลขไมล์ที่ สองแสนสองหมื่น กว่ากิโลนะคันนี้ก็มาไกลจากถึงกรุงเทพเลยนะไว้ใจเรานะอุตส่าห์เดินทางมาไกลจากกรุงเทพเพื่อมา service กับเราที่พัทยานะฮะอ่าท่านใดใช้รถนี้อยู่นะก็ฝากไว้เลยนะสำหรับงาน service เชิงป้องกันนะฮะผมก็ยังพูดอยู่เสมอว่ารุ่นนี้ต้อง service เชิงป้องกันคืออะไรบางตัวควรเปลี่ยนก่อนที่มันจะ พังก่อนที่มันจะเสียหายมันจะทำให้เจ้าของรถ save ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยนะฮะเพราะถ้าปล่อยให้มันพังขึ้นมาเนี่ยค่าใช้จ่ายในการซ่อมมหาศาลป้องกันไว้ก่อนเปลี่ยนไว้ก่อนที่มันจะพังจะดีที่สุดนั่นเองนะครับผมนะฮะก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะอย่าลืมกดติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่นำเสนอเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงและการบำรุงรักษารถยนต์ Ford Ranger Mazda BT ห้าสิบ Pro ทั้งเครื่อง สองจุดศูนย์ เครื่อง สองจุดสอง แล้วก็เครื่อง สามจุดสอง นะครับส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ